เกมออกแบบ fidget spinner ให้เจ้าหญิง ไปเล่นกันเลย สมัยหนึ่งเพื่อนๆคงได้เห็นของเล่นชนิดนี้แล้วนะครับ ได้รับความนิยมอย่างมากเลย เพื่อนๆทันได้เล่นกันไหมครับ วันนี้เราจะมาช่วยเหล่าเจ้าหญิงในการสร้างของเล่นให้เป็นลายต่างๆนะครับ เลือก fidget spinner อย่างไหนดีครับ เลือกเสร็จแล้วเรามาลงสีกัน เลือกลายต่อเลย จะลายเดียวกันหรือแยกลายก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูแอนนาเล่นนะครับ จะได้กี่คะแนน fidget spinner ของแอนนาได้ หนึ่งร้อยหนึ่งคะแนน ต่อไป fidget spinner ของบาร์บี้บ้าง เลือกแบบไหนเอ่ย เลือกได้แล้วเราก็มาลงสีเลย จะเอาสีเดียวกันทั้งหมดหรือว่าผสมสีก็ได้นะครับ ลายดอกไม้ ลายคลื่น เอาลายดอกไม้ดีกว่าเนอะ ลาพันเซลบ้างครับ fidget spinner ของลาพันเซล แต่ทำไมหน้าเหมือน barbie เลยเนอะ โอ้โห ได้แต้มเยอะนะเนี่ย โห ได้ไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คะแนน มากกว่าเจ้าหญิงแอนนาอีก เอลซ่ายอมไม่ได้แล้วนะครับ fidget spinner ของเอลซ่าจะเป็นแบบไหนเอ่ย จะสร้างมาชนะลาพันเซลได้หรือไม่ เราต้องมาช่วยกันนะครับ ช่วยเอลซ่า เป็นติ่งเอลซ่าครับ เอลซ่าสู้สู้ เอลซ่าสู้สู้ ต้องรีบกันหน่อยครับ อยากรู้คะแนนของเอลซ่าแล้ว เลือกลายเร็วๆ เอาแล้วครับ fidget spinner ของเอลซ่าจะได้กี่คะแนน ขึ้นอีก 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 เอาอีก เอาอีก อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้โห แพ้ของลาพันเซลไปนิดเดียวเองครับ น่าเสียดาย ติ่งเอลซ่าเสียใจเลย และแล้วผู้ชนะก็คือ fidget spinner ของลาพันเซล เป็นผู้ชนะเลิศ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ See you again Game Galaxy.